สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุนภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักคนโสดชาวราศี ธนู ลัคนาธนู เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้บุญภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ สองถ้วย สี่ถ้วย The Lover ราชินีถือดาบ Strength อัศวินถือดาบ ราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ โอ้ ความเป็นคู่ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ Judgment โอ้ Judgment ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆ คู่คุณพบคู่นะคะเนี่ย คู่ที่อดีตชาติตามกันมาเกิดนะคะ Judgment ราชาถือดาบอะไรจะขนาดนี้เพื่อนๆ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เนี่ยคุณพบคู่ทั้งสองคู่เลยนะคะ เอาเอานี้ตรงนี้มา ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมาทั้งสองคู่เลยนะคะ ในพลังงานของคุณนะคะ โอ้ดีมากๆเลย แรงมากๆเลยนะคะ พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แรงมากๆเลยในเรื่องความรักนะคะ นี่สองถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ สองถ้วยแล้วก็ ความเป็นคู่ขึ้นมาเลยนะคะ ความรักดีๆนะคะ พลังงานของคุณ จะมีพลังงานของ ดินน้ำแล้วก็ลมนะคะ พลังงานของคุณจะมีความสุขนะคะ ความสุข ความจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็พลังงานของความหนักแน่น หนักแน่นเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในตัวของคุณนะคะ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมาทั้งสองคู่เลยนะคะ คู่ที่จับมือกันมาเกิดคู่ในอดีตชาตินะคะ Judgment นะคะ Judgment คือคู่ในอดีตชาติที่จับมือกันมาเกิดนะคะ ด้ายแดงมัดมือกันมาเลยนะคะนี่ ด้ายแดงมัดมือกันมาเลยนะคะ โอ้ คู่ที่ดีมากๆเลยนะคะ โอ้ดีมากๆเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะเพื่อนๆ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมา ในพลังงานของคุณเลยนะคะ พลังงานของคุณนี่ความเป็นคู่ขึ้นมาแบบนี้ก่อน ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เรามาดูความรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนูกันนะคะว่า เดือนมีนาถึงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาดีมากๆเลย คุณจะมีความสุขความรักที่ดีเข้ามานะคะ หกถ้วยนะคะเพื่อนๆหกถ้วยคนรักเก่าหวนคืนนะคะหกถ้วยคือการง้อขอคนดีของคนรักเก่านะคะหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าไม่ใช่คนรักเก่าในชาตินี้นะอาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่ตามกันมาเกิดก็ได้นะคะ คุณจะได้พบเจอคนรักคนรักเก่า หรือคนรักเก่าในชาตินี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะหรืออาจจะเป็นคนรักต่างวัยก็ได้นะคะหกถ้วยคือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะหกถ้วย คนไกลนะคะบางท่านบางคนนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะคุณจะได้พบเจอความรักจากการเดินทางนะคะคุณอาจจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ไปพบคุณ ความรักของคุณ อย่างกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนไกลนะคะ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญ เก้าเหรียญความรักที่การคอยดูแล take care กันอย่างดีเลยนะคะหนึ่งดาบ หนึ่งดาบ The Lover นะคะ The Lover ความรักที่ โอ้เห็นกันแล้วมีความรุ่มหลงกันอย่างมากเลยนะคะเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านบางคนนะคะคุณอาจจะพบเจอความรักที่ความรักที่มันวนลูปนะคะความรักที่มันวนลูปความรักที่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายมันคือมันไม่มีความชัดเจนให้กับคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะนี่ ความรักแบบนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะหนึ่งดาบขึ้นมานะคะนี่เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะไปหลงเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะเนี่ยไปหลงเริงกับตัวเลือกทางเลือกของเขาอะไรประมาณนี้นะคะนี่พอเขา ไปมีตัวเลือกทางเลือกไป ดีลกับคนอื่นแล้วเขารู้สึกว่าคนอื่นน่ะไม่เหมือนคุณเลยนะคะเนี่ยเพราะคุณเคยช่วยเหลือเขาเคยดูแล take care เอาใจใส่เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเก้าเหรียญนะคะณตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจคุณมามาหายหายมามาหายหายอะไรประมาณนี้นะคะณตอนนี้คุณอาจจะเดินหันหลังให้เข้ามา คุณไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนี่ ทำให้เขาหวนคิดได้นะคะหวนคิดได้เข้าไปดีลกับคนอื่นแล้วนะคะ มันไม่ไม่เหมือนคุณนะคะไม่เหมือนคุณเลยอ่ะคุณเป็นคนที่คอยเอาใจใส่คอย take care ดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะณตอนนี้เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ จะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณเขาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะหนึ่งดาบคือความชัดเจนเขาเลือกแล้วนะคะว่าคุณนี่แหละคือคนที่ ดีที่สุดของเขาที่คนที่คอยดูแล take care เขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณนี่แหละคือ คู่ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะคือคู่ของเขา นะเขาตัดสินใจแล้วนะคะเพราะว่าเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่เหมือนคุณอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่อ่ะคนอื่นมันไม่ใช่อะไรประมาณนี้คุณเขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะ แต่นะคะตอนนี้เขาคิดหนักเลยนะคะเพื่อนๆ เขาคิดหนักเลยนะว่าเขาอะจะเข้ามาหาคุณอย่างไรนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณอย่างไรเนี่ยเดอะมูนตอนนี้เขาคิดถึงคุณอย่างมากเลยนะคะ เขาคิดถึงนะคะนอนไม่หลับเลยนะคะนี่ห้อยหัวนะคะห้อยหัวทบทวนความคิดเก่าๆเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ความรักที่ผ่านมาที่ทำให้เขาไปเลือกมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนั่นนะทำให้เขากลายเป็นคนที่คิดเป็นปลงเป็นแล้วก็ปล่อยวางเป็นในเรื่องของความรักทำให้เขาทำให้เขานะคะทบทวนนะคะทบทวนว่าเออความรักที่เขาไปดีลกับคนอื่นนะมันเป็นอย่างไรและความรักที่คุณคอยดูแล take care เขา มันเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยทำให้เขาทบทวนนะคะทบทวนทำให้เขาคิดได้นะคะคิดได้แล้วก็ว่าคิดคิดว่าคุณนี่คือคนดีที่สุดของเขา คอยดูแล take care เขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะความความรักที่ดีของเขาอะไรประมาณนี้นะคะคือคู่ของเขา เนี่ยเขาจะมา ชัดเจนกับคุณนะคะเขาตัดสินใจแล้วนะตอนนี้นะคะตัดสินใจดีแล้วว่าเขาจะมาชัดเจนกับคุณเขาจะมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะ คิดเยอะคิดมากคิดหนักนะคะคิดว่าจะเข้ามาคุณอย่างไรนะคะก็คือนอนไม่หลับนะคะเพื่อนๆนี่คิดถึงแต่คุณนะคะคิดถึงแต่คุณ นอนไม่หลับเลยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะเป็นเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญเขาเป็นคนดีนะคะเป็นคนเก็บเงินเก่งคนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณคุณเชื่อใจเขาได้เลยถ้าเขาเข้าถ้าเขาเข้ามาครั้งนี้นะเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลคุณนะคะคอยดูแลเขาคอยเอาใจใส่คุณนะคะที่ผ่านมาเขาไม่ได้สนใจคุณนะคะณตอนนี้ถ้าเขากลับเข้ามาได้ในครั้งนี้เขาจะมาดูแล take care คุณเอาใจใส่คุณนะคะเก้าไม้เท้าสิบไม้เท้าเขาคิดหนักนะคะเพื่อนๆเขาคิดหนักว่าเขาคิดจะเข้ามาง้อคุณอย่างไรอะไรประมาณนี้นะ คิดเยอะคิดหนักเลย วางแผนนะคะเพื่อนๆตอนนี้วางแผนจะเข้ามาคุณอย่างไรนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะเขาจะเอาความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคุณนะคะเข้ามาตอนนี้เขาจะเป็นคนดีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณตั้งแต่คุณเดินออกจากเข้ามานะคุณมีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวานะคะเขาเห็นคุณแล้วนะตอนนี้นะเขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะเขามีความสุขเขามีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะคะเขาส่องคุณนะตาโตเลยนะคะ คิดถึงมากๆเลยนอนไม่หลับนะคะเนี่ยสองถ้วยนะคะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ ใช่ของเขาคุณนี่แหละคือคนที่ ดีที่สุดความรักที่ดีที่สุดของเขาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะมาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ บางท่านบางคนนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะคุณคุณอาจจะพบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ สองดาบนะคะบางท่านคนนะ พบรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ The Star นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนที่โดดเด่นจะได้พบเจอคน ที่หน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อคนหนึ่งนะคะคนคนนี้นะ ราชาถือเหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนๆราชาถือเหรียญคือเหรียญใหญ่นี่คือเหรียญนี่คือเงินนะคะ เขานั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะนี่ข้างหลังเขามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเป็นคนที่มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ คนคนนี้บางท่านบางคนนะคะ คุณจะพบเจอคนรักที่ เป็นคนที่มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาอาจจะเจอความรักที่มัน มันไปกันไม่ได้นะคะ ความรักที่มันมันพังลงนะคะทำให้เขากลายเป็นคนเบื่อความรักนะคะ มีคนมามอบความรักมายื่นความรักให้กับเขาเขาไม่เอานะคะ ไม่สนใจนะคะเขา ถ้าใครเข้ามาในชีวิตของเขาเขาจะเป็นคนเลือกเองนะคะ เขาจะเป็นคนเลือกเอง เพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียใจ เหมือนความรักที่ผ่านมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเลือกนะคะ เขาเลือกใครเข้ามาแล้ว ไม่เข้ากับเขาไม่ได้เขาก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้เขาเลือกค่ะ เขาจะเอาคนที่ใช่ของเขาเท่านั้น เขาจะเอาคนที่ ที่ดีที่สุดของเขาเท่านั้นนะคะ สองถ้วยนะคะ Temperance นะคะ ความรักที่ดี คุณจะได้เริ่มต้นต้นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่ดีนะคะ มีความสมดุลนะคะ ความรักที่เธอรักฉัน ฉันรักเธอ ความรักที่มีความสมดุลนะคะ สิบดาบ สิบดาบเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะเพื่อนๆสิบดาบ หกไม้เท้า การเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ เพื่อนๆชาว ราศีธนูลัคนาธนูบางท่านบางคนคุณจะได้พบเจอความรักที่คุณอาจจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องการวางแผนการแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะคะหกไม้เท้านะคะเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ ราชินีถือไม้เท้าความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวานะคะ มีความสุขนะคะ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกว่าคุณเป็นคู่กันนะคะ คู่ที่จับมือกันมาเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานจับมือกันให้ลงมาเกิดอะไรประมาณนี้นะคะ Magician ตาโตเลยนะคะเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านบางคนนะ มีคนแอบส่องคุณนะคะ มีคนแอบส่องแอบมองคุณนะคะ ตาโตเลยนะคะ อาจจะส่องคุณทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะ ทางสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้หรือทางใดทางหนึ่งนะคะ ที่เขา สามารถส่องคุณได้นะคะ Magician นะคะ มีคนส่องแอบส่องแอบมองคุณนะคะ เขาชอบคุณนะคะ มีคนแอบชอบคุณนะคะ Chariot นะคะ คนไกลนะคะเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านบางคนคุณจะพบเจอ ความรักที่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนานะคะนี่เมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันแล้วนะคะ ได้แต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนจะพากันท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆคุณทั้งสองคนจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน พากันท่องเที่ยวมีบ้านมีรถนะคะ ไปไหนไปกันไปฮันนีมูนกันนะคะ ไปไหนไปกัน สองถ้วยนะคะ ความรักที่ดีนะคะ เนี่ยถ้าในกรณีที่บางท่านบางคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันแล้วก็เคยรู้จักกันแล้ว เคยพูดคุยอะไรกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไปหาเขาหรือเขาอาจจะได้เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะเนี่ยหรือบางท่านบางคนอาจจะพบเจอความรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune ความรักชะตาฟ้าเปิดนะ ความรักของคุณทั้งสองคนเป็นความรักที่ชะตาฟ้าลิขิตให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะ The Lover นะคะ มัดมือมัดด้ายแดงลงมาเกิดด้วยกันนะคะ คือชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ให้คุณทั้งสองคนมาพบมาเจอกันเมื่อถึงเวลานะคะเพื่อนๆ เมื่อถึงเวลาคุณทั้งสองคนจะได้พบได้เจอกันนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ ราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ คุณทั้งสองคนเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่ ชะตาฟ้าลิขิต เจ็ดถ้วยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านของคุณนะคะ คุณอาจจะเคยฝันไว้นะคะ ว่าเอออยากจะได้ความรักที่เป็นคู่กันจริงๆ อยากได้ความรักที่มีความรักเดียวใจเดียวนะคะ ราชาธิดาราชินีธิดานะคะ ความรักที่มีรักเดียวใจเดียวนะคะ ความรักที่ไม่เจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้นะคะ คุณ อาจจะฝันไว้หรือเขาคนนั้นอาจจะฝันไว้ก็ได้นะคะเนี่ยคุณจะได้พบรักตามความฝันของคุณนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ พบรักตามความฝัน หนึ่งเหรียญนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้ว ได้แต่งงานร่วมกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนจะสร้างมรดกทรัพย์สินร่วมกันคุณจะรวยนะคะหนึ่งเหรียญคือเหรียญใหญ่นะคะเพื่อนๆ เหรียญใหญ่เลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมมีความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ โอ้ดีมากๆเลย ราชาถือเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้กันนี่เลยนะคะ สิบถ้วยนะคะเพื่อนๆครอบครัวที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้แต่งงานร่วมกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ คุณจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีครอบครัวที่มีอยู่กันพร้อมเพรียงเลยนะคะสิบถ้วยความสุขนะคะ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ The Sun ความรักที่ดีความรักที่มีความผาสุกความรักที่ใช่ในคู่กันนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะเพื่อนๆโอ้ดีมากๆเลยนะคะ Judgment เนี่ยเป็นเนื้อคู่ที่จับมือกันมาเกิดจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ Judgment ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ เนื้อคู่ที่จับมือกันมาเกิด นะคะ ได้มาพบมาเจอกันชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีเหตุและผล ความรักที่ ดีนะคะ เป็นความรักที่ราบรื่นนะคะ แปดไม้เท้า ความรักที่ราบรื่น ความรักที่พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณนะ หรือบางท่านบางคนชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอาจจะพบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะคะแปด แปดไม้เท้านะคะ ถ้าเมื่อคุณได้พบเจอความรักครั้งนี้แล้ว ความรักของคุณจะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ สื่อสารโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆสามเหรียญนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์นะคะบางท่านบางคนเนี่ยสามเหรียญแล้วก็แปดไม้เท้าขึ้นมา ติดติดกันเลยนะคะ พบรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ เมื่อคุณได้พบแล้วคุณจะได้พัฒนาก้าวหน้าความรักของคุณทั้งสองคนไปอย่างรวดเร็วนะคะ สิบเหรียญนะคะ ความรักที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะเพื่อนๆโอ้ความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะสิบเหรียญนะคะ มีครอบครัวที่มีความสุขนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเด็กน้อยถือเหรียญใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆโอ้ดีมากๆเลย ความรักที่ดีนะคะ The Emperor นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ The Emperor ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนรักที่ อยู่ในลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ หรือคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างศาสนาก็ได้นะคะ The Emperor ขึ้นมานะคะ The Emperor และก็ The Empress นะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆ คู่กัน The Emperor และก็ The Empress เป็นคู่ที่ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นคู่ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เป็นคู่ที่มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความราบรื่นนะคะ ความรักที่มีความราบรื่น การพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักที่ดีค่ะเพื่อนๆคุณจะพบเจอความรักที่ดีนะคะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่ดีนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นความมีความรักที่ดีๆให้กันและกันนะคะ สามไม้เท้านะคะ ราศีธนูลัคนาธนูบางท่านบางคนนะคะ ถ้าหากคุณรอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ของคุณนะคะ คนที่ใช่ของคุณ คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคนที่ใช่ของคุณคือคู่ของคุณเลยนะคะ นี่ สามไม้เท้านะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนนะคะ เขาเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ คนคนนี้โอ้ดีมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ เพื่อนๆไม่เจ้าชู้นะคะ แล้วก็ห้ามแฟนของตัวเองไปเจ้าชู้ได้เช่นกันนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ พบเจอความรักที่ มีความผิดหวังนะคะ ความรักที่มันไปกันไม่ได้ ความรักที่มันต้องเลิกล้มกันไป พังไปอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะ ทำให้เขาทุกข์นะคะ เพื่อนๆ แล้วทำให้เขากลายเป็นคนที่ ฉันไม่อยากได้ความรักที่เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว ความรักที่ผ่านมาทำให้ฉันทุกข์อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเขาอยากจะได้คนรักที่ มีรักเดียวใจเดียวนะคะเพื่อนๆรักเดียวใจเดียวคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะ เพราะว่าเขาผ่านโลกมาเยอะแล้วเขากลัวเขาไม่อยากได้แบบนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเขาอยากจะได้ความรักที่รักจริง รักเดียวใจเดียวนะคะ คุณจะพบเจอนะคะเพื่อนๆคุณจะได้พบเจอความรักที่รักเดียวใจเดียวนะคะ ความเป็นคู่ของคุณนะคะขึ้นมานะคะ แปดเหรียญนะคะเงินขึ้นมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆแปดเหรียญ คุณ อยู่ด้วยกันแล้วจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะเพื่อนๆราชินีถือเหรียญนะคะ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมานะคะเพื่อนๆเอาเงินออกมาตรงนี้นะคะเพื่อนๆเงิน ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมานะคะ ราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญคือคู่กันนะคะ คู่ที่มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะเพื่อนๆเขาคนนี้อาจจะเป็นคนรวยคนมีฐานะดีคนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือ คุณทั้งสองคนอยู่ร่วมกันแล้ว พากันรวยก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บางท่านบางคนนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักครั้งใหม่ความรักครั้งนี้คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ The Empress และก็ Emperor นะคะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคู่ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมาทั้งสองคู่ทั้งสามทั้งสองคู่เลยนะคะ คุณกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติได้นะคะเพื่อนๆ Judgment ขึ้นมานะคะ คนรักเก่าในอดีตชาติที่ตามกันมาเกิดนะคะสองถ้วยนะคะสองถ้วยแล้วก็สอง double สองถ้วยนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความผาสุกนะคะสองถ้วยแล้ว double สองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะสิบถ้วยนะคะ ความรักที่ใช่เนื้อคู่กัน ความรักที่จับมือกันมาเกิดนะคะ มัดด้ายแดงจับมือกันมาเกิดเลยนะคะ เป็นความรักที่มีรักเดียวใจเดียวนะคะเพื่อนๆรักเดียวใจเดียว เป็นความรักที่คนนี้เป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน หรืออาจจะเป็นแม่บ้านแม่แม่ศรีเรือนนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันแล้วนะคะ คุณจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะสิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ ราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันแล้วก็แปดเหรียญนะคะ โอ้เงินเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะสิบเหรียญนะคะ คุณจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ รวยนะคะเพื่อนๆพากันรวยนะคะ คู่ของคุณนะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าหากรอใครรอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่ คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ของคุณเมื่อถึงเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่ใช่ของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะเขา อาจจะเป็นคนที่คนรักเก่าในอดีตชาตินะคะ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพยานนะคะ คุณทั้งสองคนจับมือกันมาเกิดนะคะ คุณทั้งสองคนจะได้พบได้เจอกันเมื่อถึงเวลานะคะ The Wheel of Fortune นะคะ จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยกันเมื่อถึงเวลานะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ เพื่อนๆคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ The Emperor แล้วก็ The Empress แล้วก็ราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญนะคะ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมานะคะ อยู่ด้วยกันแล้วนะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ สร้างมรดกทรัพย์สินร่วมกันนะคะสิบเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญแล้วก็แปดเหรียญนะคะเก้าเหรียญนะคะ โอ้เงินเยอะเลยนะคะเพื่อนๆสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พากันรวยนะคะ เพื่อนๆรวย นี่คือคู่ของคุณนะคะ และเป็นคู่ที่รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยราชินีถือดาบนะคะ รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะคะ ไม่เจ้าชู้แต่ก็ห้ามแฟนของตัวเองไปเจ้าชู้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขาอยากจะมีความรักที่ ดี มีความรักที่รักเดียวใจเดียว ความรักที่อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ครอบครัวเดียวกันอย่างมีความสุข มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะเจอความรัก ที่มันทุกข์เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ เขาอยากจะใช้ชีวิตของเขาอย่างมีความสุขกับความรักกับคนที่เขารักอะไรประมาณนี้นะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ ดีมากๆเลยความรักที่เป็นคู่กันนะคะ คู่กันรักกันนะคะ นี่คือความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะจบแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับมารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ